เครื่องเบนซิน 1.3
สี่เกียร์กล้องหน้ากล้องถอยหลังนะครับเกียร์คอ
เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกันเลยเร็วฝนจะตกแล้วเร็วไม่ใช่จ่าแล้วตกแล้วเฮ้ยจางเร็วจางเร็วดิจางเร็วเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องหรือเสียงฝนบอกมาได้หนุ่มๆ <laughs> DATSUN 521 ข้างล่อง4ตะขอปี 1970 ทะเบียนโอน 159,000 เท่านั้นนะครับผม สวัสดีครับผมอาร์มจากร้านอาร์ม UTCC ฮะ
สวัสดีครับผมป๊อปจากร้าน ARM UTCC ครับผม
เย้จัดไปฮะ DATSUN 521 ข้างล่อง 159,000 แค่นี้ครับฝนจะตกแล้ว <laughs> เฮ้ยรีบหน่อยรีบหน่อยฝนจะตกแล้วเว้ยวันนี้ทางร้านเราจะขอนำเสนอนะครับสำหรับเจ้า DATSUN 521 ข้างล่อง4ตะขอปี 1970
ใช่
เครื่องเบนซิน 1.3
สี่เกียร์
4เกียร์คอเกียร์คอใช่ป่ะเนี่ย
ใช่คันนี้เกียร์คอ
นี่เดี๋ยวให้อาจารย์เขาจัดการเลยผมบอกแล้วผมรู้แค่นี้แหละ <laughs> นี่เริ่มจากห้องเครื่องก่อนเลยใช่ไหมแวบห้องเครื่องเขาเก็บมาสะอาดผมดูแววๆมาแล้วนี่ดูแววๆไง
เดี๋ยว ดูห้องเครื่องก่อน ใช่ ห้องเครื่องมีเก็บสีมาแล้วนะครับบางจุดแล้วก็มีปั๊มติ๊กไฟฟ้าครับเบิกให้ใหม่นะครับ
ติ๊กไฟฟ้าคาบูนี่คาบูใหม่
ใช่คาบูเบิกใหม่ใช่ครับ
เมื่อกี้ผู้ใหญ่วิ่งมาบอกว่าพี่เกียร์คอนี่หายากนะแล้วคนขับเป็นก็หายากด้วยกระทั่งเรา
คันนี้มีน้ำมันเครื่องใหม่แล้ว
<laughs>
กองใหม่ พร้อมใช้งานเลยคันนี้ครับ
คันนี้นะ
ใช่
กระจงกระจังหน้านะสวยนะ
มาดู ใช่เดิมๆของมันเลย
อันนี้ภาษี64นะแต่ว่าขาดไม่เกินนะหน้าตาดีว่ะผมว่าข้างล่องต่อไป
มาดูด้านข้าง
ล้อเขาเรียกล้ออะไรอาจารย์
ล้ออันนี้เป็นขอบ14ขอบ
ล้อเหมือนล้อมูลอายนะ
ใช่
ล้อตัน
น่าจะเป็นของเอ็นไก่อันนี้
อ๋อเอ็นไก่ตันตันถ้าข้อมูลผิดเราก็ต้องโทษอาจารย์
ใช่
<laughs>
อันนี้ยางเป็น185 65
แต่ทรงมันน่ารักมากเลยนะอาจารย์
ใช่ยางมันเตี้ยแต่มันไม่เด้งนะคันนี้มันนุ่มช่วงล่างมันดีด้วยความที่มันโหลดไม่เยอะแล้วก็ยางมันใหญ่
ต่อมาเลยครับดูนี่ภายในมีอะไรบ้างอาจารย์ดูดิ
ให้ดูอันนี้ก่อนเลยข้างหลัง
<laughs> นี่ผมสับนี่ไว้อยู่นี่
นี่มีเครื่องเสียง1ชุดนะครับลำโพง10นิ้วแล้วก็
แอร์เย็นเพลงเพราะนะไม่เหงานะคันนี้
ใช่ แบตเตอรี่ย้ายจากในห้องเครื่องมาอยู่ในห้องโดยสารแล้วครับ
อ๋อผมก็ว่าแล้วทำไมห้องเครื่องมันสะอาดสะอ้านจังวะนี่ปิด
ใช่
ปึ๊บอันนี้พวงมาลัยไฟฟ้าป่ะเนี่ยทำไมมันหน้าตามใหม่ๆวะอาจารย์พวงมาลัยไฟฟ้าป่ะ
พวงมาลัยไฟฟ้าใช่ครับคันนี้ขับเบานะครับมีกล้องหน้ากล้องถอยหลังนะครับเกียร์คอมีตัววัดโวลต์นะครับเกจน้ำมันอะไรพวกนี้ความเร็วใช้ได้แล้วก็มีสวิตช์เครื่องเสียงแอร์ใช้ได้เย็นเจี๊ยบ
แอร์เย็นเพลงเพราะเครื่องทรงเครื่องเสียง
ใช่ครับ ใช่
นี่มาดูสีตะขอเป็นไงผมบอกแล้วว่าหน้าตามันดีสีตะขอแล้วช่วงหลังฝนก็ตกนะเนี่ยมาเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกันเลยเร็วฝนจะตกแล้วเร็วไม่ใช่จ่าแล้วตกแล้วเฮ้ยจางเร็วจางเร็วดิจางเร็ว เป็นไง เสียงเครื่อง เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องหรือเสียงฝนบอกมาได้หนุ่มๆ <laughs> เฮ้ยอย่าเผลอใส่เกียร์นะใส่เกียร์นี่พุ่งลงอ่างเลยนะ แอร์เย็นไม่ต้องห่วงเลย DATSUN 521 ข้างล่อง 4 ตะขอปี 1970 ทะเบียนโอนภาษี 64 โอ้โห เป็นไงพลังวะพลังอะเราจะจัดไปฮะ 159,000 เท่านั้นนะครับผม สงสัยตรงไหนโทรมาสอบถามกันได้ครับ 089-121-8309 ผมอาร์มจากร้านARM UTCC นิ้วสาย หรือจะมาดูตัวจริงกันได้ครับ รถอยู่สมุทรสาครพระราม2ใกล้กับวัดสามพันท้ายนรสิงห์นะครับ ถ้ามาไม่ดูยังไง ปักหมุดไปเลย ร้านARM UTCC สนับสนุนพวกเราอย่าลืมไลค์แชร์ Subscribe ให้ ARM UTCC ด้วยครับ ARM UTCC จับฉ่ายไบค์ของพวกเราเอง ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ เฮ้ย ไปเร็วผมจะมาแล้วเร็วเฮ้ย อาจารย์เลยออกเลยออกรถเลย มาเลย